ก็ไม่ชอบใจไปเสื้อก็ไม่ว่าไม่ได้เจ้าชู้พี่บ้า
แม็กกี้ มองกล้องดู
ยิว
ทุกคนหันมาสิ
ทุกคน แม่ แม่ขี่จักรยานเหรอ เออแบบนี้ไหนแม่แม่ขี่เป็นแล้ว
เมียวเมียวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เออ
นั่นนะคะดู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 ว้าว
เม
คลื่นสวยมากเลยนะคะทุกคน
แม็กกี้
ถึงแล้วทะเล
ถึงแล้วทะเล
ดูนะคะดู
ฮะ มามาไม่
มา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 
เออเราต้องจอดตรงนี้แหละ
นี่นะคะ แล้วค่ะ
แม็กกี้ ถึงไหนแล้วแนะนำสิ
ทำไมไม่เอาชูชีพน้องมา
เออลืมชูชีพไม่เป็นไรเล่นแป๊บเดียว พรุ่งนี้ได้เล่นเต็มที่ ดูสิพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว
ลืมเอาที่แว่นตาดำน้ำมาอีกแล้ว
เออ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย